รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตรและพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสำเร็จความเจริญในหน้าที่การงาน ของท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังรายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่อง ด้วยดีเสมอมา นับได้ว่าเป็นความตั้งใจที่ตั้งใจไว้ ว่าเราควรได้เจอกัน ทุกทุกวัน ไม่มีวันลา ไม่มีวันขาด สามร้อยหกสิบห้าวันก็ยังอยู่เหมือนเดิม เช้าสายบ่ายเย็นกลางวันและกลางคืน ก็ยังรับผิดชอบเหมือนเดิม เพื่อความไม่ประมาทของการเดินทางของเราทั้งหลาย จึงกำหนดเป้าหมายเป็นที่ชัดเจนว่า การต่อเติมเสริมศีลห้าศีลแปด ก็เป็นวันพระ วันอังคาร วันอาทิตย์เป็นกิจกุศลเสริมให้ แม้วันที่เสริมเติมแต่งต่อเนื่องกันไว้ วันพระ จันทร์พุธศุกร์ เป็นวันที่ตั้งใจเติมตั้งใจเสริม ความดีให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐาน เป็นบุญเป็นกุศลต่อตนและสังคมที่เกี่ยวข้อง ในทางเดินของเราทุกทุกคน ก็ตั้งใจเดินอย่างมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบปฏิบัติ จะรับศีลห้าก็เป็นมรรคเป็นผล จะรับศีลอุโบสถก็เป็นบุญเป็นกุศล ความตั้งใจงดตั้งใจเว้น ก็เป็นความดีเฉพาะตน เพราะมนุษย์โดยส่วนหนึ่งแล้ว คำว่าไม่ว่าง จะพูดได้เต็มปากเต็มคำ คำว่าไม่ว่างจะพูดได้เต็มปากเต็มคำ นี่เราส่วนหนึ่งมีเวลางดมีเวลาเว้น มีเวลาว่างเข้าวัดปฏิบัติ เช้าสายบ่ายเย็นกลางวันและกลางคืน มีเวลาว่างเพื่อสำรวจตรวจสอบข้อปฏิบัติของตน บนแนวทางแห่งความไม่ประมาทของเราทุกทุกคน เราตั้งตนอยู่บนพื้นฐานแห่งความไม่ประมาท ว่าเราเข้าวัดก่อนที่จะถูกนำเข้า ตอนที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราจึงเข้าวัดก่อนก่อนที่เราจะเข้าวัดวันนั้น ซึ่งเราทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไรที่ไหน แต่แน่นอนที่สุดต้องพาหมู่คณะ เข้าป่าช้า เดือนละครั้ง ตั้งแต่ต้นมาในรอบ สี่สิบเจ็ด ปี ก็ถือเข้าป่าช้าเป็นหลักเป็นฐาน เป็นงานต่อเนื่องตั้งแต่ป่าช้าวัดดอน ป่าช้าชลบุรีป่าช้าสระบุรีเป็นต้น แม้ที่สุดเข้าถ้ำลงเหว ก็เป็นภารกิจที่พาเดินธุดงควัตร เพื่อให้มีประสบการณ์ของการถือธุดงค์ปฏิบัติของเราแต่ละคน ตั้งจิตเป็นกุศลไว้กับทุกหมู่เหล่า ว่าพิเศษสุดเข้าพรรษา เดือนละครั้ง ออกพรรษา สองเดือนครั้ง ตามตั้งใจกันมา ในรอบ สี่สิบเจ็ด ปีก็คงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย ถ้าว่าเราตั้งใจ ก็รักษาความตั้งใจดั้งเดิมไว้ เพราะแนวทางธุดงควัตรปฏิบัติ เป็นแนวทางที่ฝึกให้มีความพร้อมทุกเรื่อง ฝึกให้เรามีความพร้อมทุกเรื่อง จะยากจะลำบากจะง่ายจะหนักจะเบา เราก็ฝึกความพร้อม เหมือนทหาร ที่พร้อมที่จะรบทุกที่ ตำรวจข้าราชการก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ทุกทุกเมื่อ ก็ต้องฝึกความพร้อมไว้ตลอดเวลา ต่อไม่ว่าหน้าที่การอื่นใด ก็ต้องฝึกความพร้อมในตนและครอบครัวของตนไว้ เพราะทุกอย่างมีความเป็นไปได้ น้ำท่วมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดอุบัติเหตุเพศภัยเกิด ได้ทุกยุคทุกสมัย ไม่หมดยุคไม่หมดสมัย เราทั้งหลายจึงตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าของเราย้ำเรื่องความไม่ประมาทไว้ เราจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ไม่คิดว่าอายุยังน้อย ไม่คิดว่ายังแข็งแรง ไม่คิดว่ายังไม่พร้อม ความเป็นจริงเราต้องตั้งใจ ของทุกวัน ว่าจะเป็นวันโกนวันพระ เราก็ตั้งใจกันไว้ นี่ก็จวนจะออกพรรษาแล้ว เราต้องตั้งใจกันไว้ พอพรรษา เราก็มีภาระเพิ่ม มีฤดูกาลกฐินทาน เราก็แยกย้ายกันไป ช่วงเข้าพรรษาเราก็พออยู่ร่วมข้อปฏิบัติเดียวกันได้ บนจุดนัดพบเดียวกัน สั่งสมบุญกุศลสั่งสมความดีใส่ตนของตน ด้วยกิจวัตรปฏิบัติที่เราทำได้ และได้ประกอบกระทำคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย บนทางเดินเดียวกันบนจุดนัดพบเดียวกัน ทำทานก็มีต่อเนื่อง รักษาศีลก็มีต่อเนื่อง ภาวนาปฏิบัติก็มีต่อเนื่อง แม้กิจกรรมอื่นๆใดๆ ก็ย้ำคำว่าต่อเนื่องผูกพัน เป็นที่สุดของที่สุดเสริมการฟังอรรถฟังธรรม อาทิตย์ที่หนึ่งและที่สามของเดือนอย่างไม่ขาด เติมทุกวันเสาร์เพิ่ม ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงไว้ เพื่อเราจะได้ฟังอรรถฟังธรรม บนกิจกรรมที่เปิดตาและเปิดใจ สุสู้สร้างลปเตปัญญัง ถ้าตั้งใจฟังย่อมได้แนวความคิดที่หลากหลาย นั่นเป็นเป้าหมายของการเดินทางของเราทุกคน มนุษย์นั้นต้องมีโอกาสฟังเขาฟังเรา ถ้าเราไม่ฟังเขาฟังเรา ดูเหมือนว่าเราจะสั้นเข้าทุกวันทุกวัน เรียกว่าสายตาสั้นเข้าทุกวันทุกวัน ถ้าเราฟังเขาบ้างแล้วก็กลับมาเตือนเจ้าของบ้าง และมีประสบการณ์เพิ่มจากเขาจากเรา เราก็จะได้พัฒนาตัวเราให้ดีขึ้นกว่าเดิม เส้นทางของชีวิตเป็นเส้นทางที่ตีกรอบให้กับตัวเอง เราต้องมีกรอบของตัวเอง กรอบของเรามีไว้ ว่า ศีลห้าต้องเข้มงวดกวดขัน ศีลอุโบสถศีลแปดต้องตรวจทานกันทุกวัน จึงตั้งใจไว้ ทุกวันพระ ทุกวันอังคารทุกวันอาทิตย์ ต่อศีลห้าต่อศีลแปดให้กับสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ซึ่งมีเป้าหมายไปสู่ทางเดียวกัน ว่าเราจะอยู่เพื่อความมั่นคงของชีวิต เราจะอยู่เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไปในอนาคต จึงเสริมข้อปฏิบัติให้กับเราทุกวันที่ถูกกำหนดว่า วันพระวันอังคารวันอาทิตย์ กิจส่วนตนก็เติมจันทร์พุธศุกร์เข้าให้ เป็นว่าตีกรอบใช้ให้ได้หลักได้ฐาน แปลว่างานก็เพิ่มขึ้น วิสัยของความตามใจเจ้าของ ไม่ใช่วิสัยที่ถูกต้องดีงาม เราต้องไม่ตามใจเจ้าของจนขาดความรับผิดชอบตัวเอง ต้องมีกติกาของตนเอง ต้องถามตัวเองว่า วันคล้ายวันเกิดทำอะไรกันบ้าง วันคล้ายวันโกนวันพระทำอะไรกันบ้าง แม้ที่สุดคล้ายวันหยุดวันอาทิตย์ เรามีกิจพิเศษอะไรกันบ้าง ในรอบสัปดาห์เราต้องมีงานเป็นหลักประกัน ให้มีการปลูกฝังลึกที่ใจ โดยหลักธรรมคำสั่งสอน ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เป็นแนวทางที่เราจำต้องน้อมสู่การปฏิบัติ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติได้ปฏิบัติถึง โดยเอาตนเอากายเอาใจ น้อมสู่การรองรับสู่การปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ซึ่งเป็นความดีงามของเราทุกทุกคน เราตั้งใจจงใจตนไว้ ว่าเราจะเข้มงวดต่อศีลห้าศีลแปด เราจะเข้มงวดต่อการกิจกรรมที่เป็นมรรคเป็นผล เราไม่นิ่งนอนใจ มีสัจจะบังคับในหัวใจ มีเสียสละบังคับในหัวใจ มีความอดทนเป็นพื้นฐานแห่งความจริงของใจ ว่าโดยส่วนต้องมีธรรมะครองตนและครองใจคน คือเรื่องสัจจะเป็นเลิศ มนุษย์โดยส่วนหนึ่งแล้ว ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ อย่างนึกถึงหลักธรรมคำสั่งสอน ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว มาสู่แนวปฏิบัติ โดยเฉพาะเรื่องสัจจะ เราจะบอกกันว่า หนีไม่พ้น จะจำได้หรือไม่ได้เราก็หนีไม่พ้น สัจจังเวอมตาวาจา คำจริงเป็นสิ่งที่ยังไม่ตาย แม้เราผู้พูดตายแล้ว ความจริงก็ยังโดดเด่นอยู่เป็นเช่นเดียวกัน เราจึงต้องยอมรับอย่างเปิดเผย ว่าเราจำได้หรือจำไม่ได้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องมีความจริงที่เปลี่ยนแปลงทุกทุกวัน ในรอบ ยี่สิบ ปีศาลาพระราชทานีนั้น ค่อยได้มีการดูแลอย่างใกล้ชิด ตรวจสอบอย่างดีเป็นพิเศษ โดยทีมงานสุวัชรกรอุดมวัฒนาถาวรและคณะ ภาระผู้ดูแลสวน นภาสายฟ้า ก็ร่วมเป็นภาระตรวจสอบสวน ศาลาและทุกส่วนที่ใช้งาน เป็นสิ่งที่จำเป็นของเราทุกคน มนุษย์อย่างเราผู้เดินดิน ต้องมีการตรวจสอบตัวเองทุกทุกวัน ว่าเราพร่องตรงไหนเราเกินอะไร เราขาดอะไร แม้ปัจจัยสี่ของเราต้องตรวจสอบทุกวัน เครื่องนุ่งห่มของเราพอไหม การกินของเราพอไหม ที่อยู่อาศัยเราพอไหม ต่อแม้ยารักษาโรคเรามีความจำเป็นแค่ไหนอย่างไร และเรามีพร้อมไว้บ้างไหม เราต้องถามความพร้อมในใจของตนเอง ในการเดินทางอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าเราจะต้องไปถึงจุดนั้นจงได้ ถ้าอยู่เราก็บอกว่าอยู่เพื่อให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าไปก็จะไปเพื่อให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ต่อให้ต้องต้องตายเกิดมาใหม่ก็ต้องการเกิดมาใหม่ดีกว่าเดิม เราจึงมาเสริมศีลเสริมธรรมให้กับใจของเราทุกทุกวัน อัตนาโจดยตานัง เราฟังเราเตือนเราสอนตนของตนอย่างนี้ทุกทุกวัน เราพยายามบอกตัวเองว่าเราจะปรับเราจะขยับ ตามความจริงที่มันอยู่กันรอด ถ้าเราไม่ปรับไม่ขยับมันก็อึดอัด เพราะทั้งหลายทั้งปวงมีคำว่าเปลี่ยนแปลงทุกวัน เมื่อยอมรับการเปลี่ยนแปลงทุกวัน เราก็ต้องยอมรับการปรับปรุงแก้ไข เพราะจะทำให้เรามีเวลาอยู่ได้นาน ถ้าเราไม่ปรับปรุงไม่แก้ไข เราก็จะบอกว่าไม่สะดวกใจ อึดอัดใจ ดังนั้นจึงต้องเตรียมใจกับเรื่องของการปรับปรุงแก้ไข กับทุกภาคส่วนที่ต่อเนื่องกับเราทุกคน ต่อแม้เรื่องส่วนตน เราก็ต้องตรวจความพร้อม เรื่องส่วนรวมเรายิ่งต้องตรวจความพร้อม ต่อเรื่องจิตใจของเรายิ่งต้องตรวจสอบซึ่งความพร้อมทุกเรื่อง อย่าปล่อยให้ตามใจเจ้าของ โดยวิสัยถ้าตามใจเจ้าของ โอกาสที่จะเหลิงละเลงมีได้ตลอดเวลา เส้นทางของชีวิต จงตีขอบไว้ ต้องมีขอบชัดเจนไว้ วัดปทุมวนารามนั้นมีขอบชัดเจน ทิศใต้ติดถนนพระรามหนึ่ง ตะวันตกคลองอรชร ตะวันออกเพอร์เวิลด์เทรด ทิศใต้โรงเรียนวัดปทุมวนาราม เป็นที่สุด ทิศใต้ ติดถนนพระรามหนึ่ง ทิศเหนือติดโรงเรียนวัดปทุมวนาราม มีกรอบมีขอบชัดเจน เราทุกคนต้องตีกรอบตัวเอง ถ้าเราไม่ตีกรอบทุกอย่างมันก็ไม่มีคำว่า เด่นโด่งดังหรือดีขึ้นกว่าเดิม เราจงเสริมด้วยการตีกรอบไว้ ที่ภาพมันเด่นเพราะใส่กรอบ ที่เราโชว์อะไรได้เพราะมีกรอบโชว์ขึ้น จึงดูดีและแตกต่างกับธรรมดา ดังนั้นเราต้องตีกรอบตัวเราว่า ทุกวันพระ ทุกวันคล้ายวันเกิด และวันสำคัญสำคัญ ที่ต่อเนื่องกับมารดาบิดาของตน เราจงเป็นวันกตัญญูในการเกิดของเราทุกคน ให้เรามีความดีพิเศษ ในวันคล้ายวันเกิดคล้ายวันตาย ของผู้เกี่ยวข้องมีอุปการะคุณกับเราทั้งหลาย จงมีเป้าหมายเป็นเช่นเดียวกัน ถ้าเราตามใจเจ้าของ สุดท้ายเราก็ไม่ตีกรอบตัวเองเลย ชีวิตจริงนั้นต้องมีวันพิเศษหนึ่งวัน อย่างท่านเจ้าคุณปู่พระอุดมญาณโมรีจันทร์ศรีแสนมงคล ร้อยสองปีก็มีกิจกรรมเสริมบารมี เสริมความดีของการอยู่ของเจ้าคุณปู่ พระอุดมญาณโมรีจันทร์ศรีแสนมงคล เจ้าวาดวัดโพธิสมภรเมืองอุดรธานี ท่านก็เมตตาให้โอกาสลูกหลาน ได้เสริมบารมีเติมความดีซึ่งกันและกัน ด้วยกิจกรรมจัดขึ้นเรียกว่าคล้ายวันเกิด เป็นสิ่งที่เปิดโอกาสให้ทุกคนต่อบุญต่อกุศล ต่อความดีเสริมบารมีให้กับตนของตน เราจึงมีโอกาสร่วมกิจกรรม ตามวันวาระที่ท่านกำหนดไว้ ถือว่าเรานั้นไม่ได้นิ่งนอนใจ เรานั้นไม่ได้เมินเฉยในหน้าที่ เพราะบุตรที่ดีศิษย์ที่ดี ต้องรู้จักกตัญญูเป็นเลิศ ถ้าการกตัญญูยังเกิดในจิตในใจ ก็แสดงว่าความงดงามความดีงาม ยังปรากฏเป็นหลักเป็นฐาน ยังปรากฏเป็นมรรคเป็นผล ของเราแต่ละคน จงตั้งใจเตือนเจ้าของสอนเจ้าของไว้ เราจะเสริม เราจะเติมความดีอย่างสม่ำเสมอ เราบอกว่าดีแล้วต้องรักษา ดีแล้วต้องเสริมอย่างต่อติดกันไว้ ทุกภาคส่วนก็จะดีได้ดังประสงค์ ความจำนงที่เรามีอยู่ ว่าเราจะเป็นผู้รักษามาตรฐานแห่งความดีงาม จำต้องดูความดีงามที่ใกล้ตัวที่สุด บ้านวัดโรงเรียน อนามัยโรงพยาบาล เป็นสถานที่จำเป็นต่อเนื่องกับเราสังคม จำเป็นต้องตรวจสอบทุกทุกเดือน ทุกทุกเดือน เพื่อเราจะได้ใช้ประโยชน์ได้นานที่สุด จุดนัดพบของเราก็คือกิจกิจกรรมร่วมกัน อัตถายะจงเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ หิตายะจงอยู่เพื่อการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สุขายะจงอยู่เพื่อความสุขร่วมกันในสังคม ชีวิตของเราที่ไม่ล่มไม่จมไม่ตกต่ำ เพราะเรามีส่วนรู้และรับผิดชอบ ต่อกิจกรรมที่ต่อเนื่องกับชุมชนพวกเรา ไม่ว่างานอะไรเกิดขึ้น เราจงมีส่วนรับผิดชอบ จะเป็นการเลือกตั้งอบต อบจ สส สว ซึ่งเป็นงานที่ผูกพันกับเราทั้งนั้น มีความเกี่ยวข้องกับเราทั้งนั้น เราจงถี่ใจ มีส่วนจะต้องรับผิดชอบ เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อเราทุกหมู่เหล่า ต่อแม่บ้านวัดโรงเรียน ต้องเน้นย้ำ เรื่องความสะอาด เรื่องความมีระเบียบ เรื่องความสวยงาม นี่คือจุดเด่นของเราผู้รักความดีงามในใจ ตามประสงค์ที่เราตั้งใจกันไว้ เราตั้งใจทุกวันโกน เราตั้งใจทุกวันพระ เราตั้งใจทุกวันสะดวกวันอาทิตย์ เป็นกิจกุศลจะร่วมฟังอรรถฟังธรรม จะร่วมกิจกรรมตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าวางไว้ นี่เป็นส่วนแห่งความสามัคคีธรรม ขอให้เรามีกิจกรรมร่วมกัน เป็นสามัคคีธรรมเกิดขึ้นกับเรา สุขาสังกัสสะสามัคคี ความสุขความสำเร็จเกิดจากความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เรามีจุดยืนเดียวกัน ถ้าว่าอยู่สังคมต่อเนื่องกับเราก็ดีขึ้น ถ้าว่าอยู่ต่อไป สังคมที่ต่อเนื่องกับพวกเราก็ดีขึ้นเป็นจุดเด่นของเราทุกวัน จงตั้งใจที่จะบอกว่าควบคุมพฤติกรรมของตัวเอง อย่าให้มันไม่มีขอบไม่มีเขต มันต้องไม่ล้นมันต้องมีขอบมีเขต ในความคิดในการพูดในการกระทำ ก็จะเห็นความเป็นธรรมกับการเกิดของเราทุกคน จงตั้งใจรับผิดชอบตนของตน ด้วยกรอบของศีลห้า ด้วยกรอบของศีลแปดตามกำลังบารมีของตน แม้ที่สุดพึงตั้งกรอบด้วยธรรมะ มีสัจจะเป็นเดิมพัน มีความขยันเป็นเดิมพัน มีความอดทนเป็นเดิมพัน มีความกตัญญูเป็นเดิมพัน เป็นที่สุดธรรมะ เราก็มีความไม่ประมาทเป็นหลักประกันของการเดินทางของพวกเราทุกคน จงตั้งจิตเป็นบุญกุศล ว่าเราจะลดว่าเราจะละ ว่าเราจะเลิกพฤติกรรมมันไม่ดีเก่าๆและเราจะเสริมความดีงามให้ปรากฏขึ้นที่จิตที่ใจของเรา ดังที่เรามาบวชเนกขัมมะทุกวัน ฟังธรรมานุธรรมปฏิบัติ ก็จะเป็นการปฏิบัติตนได้ถูกต้องดีงามและเหมาะสม ดังที่ทุกคนตั้งใจมาสู่แนวทางเดียวกัน มั่นใจและแน่ใจ ว่าจะได้เส้นทางแห่งพระโสดาบัน พระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์พระอรหันต์ เข้าสู่พระนิพพานเป็นจุดยืนเดียวกัน เราถึงเดินเข้าวัดมาอย่างสง่างามและเปิดเผย โดยแนวทางที่ตั้งใจงด ตั้งใจลดตั้งใจเว้น ตั้งใจพฤติกรรมเก่าๆเราลดได้เราเว้นได้เราเลิกได้ นี่เป็นยอดปรารถนาของการเดินเข้าวัด ก็ต้องขออนุโมทนาบารมีความดีของท่านทั้งหลาย ที่มีใจใฝ่มรรคใฝ่ผล ที่มีใจใฝ่บุญใฝ่กุศล ขอจงได้ซึ่งความสำเร็จ และขอจงได้ซึ่งความสมหวัง ดังปณิธานของท่านทั้งหลายที่ตั้งใจไว้ดีแล้ว โดยทั่วถึงกัน เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์ โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขขอความสำเร็จ จงเป็นของทุกรูปทุกนาม จงทุกท่านจงทุกประการด้วยเทอญ